ภาคกิจกรรมนะที่ผมมองมองจากสิ่งที่ทางทางทางภาครัฐสื่อออกมา
ครับ
อืม
อืม
นะครับก็สรุปแล้วก็ไม่คิดเห็นว่าไม่ควรที่จะไปตั้งเป็นวันสงกรานต์ทั้งเดือน
อืม
มันมันผิดประเพณีไปอ่ะมันผิดมันผิดหลายๆอย่างไปฮะ
ครับ
ใช่ไหมเออ
อืม
อืม
อย่างอย่างเช่นอย่างเช่นงานของ ของบราซิลอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีทั้งเดือนเนี่ยผมว่าเขาก็ขาดอรรถรสไปอ่ะ
ค่ะ
อืมครับ
อืมแต่มัน
ครับ
ครับครับ
ก็จะใกล้เคียงกันเหมือนกันนะคุณคุณสุรวัตรค่ะหมายถึงว่าถึงจะเป็นสงกรานต์หรือว่าจะเป็นเล่นน้ำ <laughs> มันก็เป็นธีมเรื่องแบบ
อืม
สาดน้ำอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
ไม่ไม่ผมยกตัวอย่างนี้ผมยกตัวอย่างนี้นะ
ค่ะ
คือจริงๆอ่ะในในภาวะของของนักธุรกิจท่องเที่ยวเนาะ
ค่ะ
โดยเฉพาะที่ผมทำตลาดจีนที่ผมค่อนข้างถนัดเนี่ย คือตลอดตลอดก่อนก่อน ก่อนปีหกสองอะนะที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
คนจีนมาเที่ยวประเทศไทยนะทัวร์กรุ๊ปเนี่ยนะมีมีพาไปเล่นน้ำ ได้ทุกวัน
อืม
อืม
มันมีที่จัดขึ้นมาเพื่อเล่นน้ำที่สวนนงนุชก็มีแต่ว่าจัดออกมาเพื่อเป็นการเล่นน้ำนะ
ครับ อืม
แต่เราไม่เราเราเพียงแต่ว่าบอกเอ่อบอกนักท่องเที่ยวว่าเนี่ยเป็น เป็นวิธีวิธีการของการเล่นน้ำอย่าง แต่แต่มันไม่ใช่วันสงกรานต์
อ๋อครับ
เข้าเข้าใจที่ผมผมผมจะ
ค่ะค่ะ
อ่าเข้าใจครับ
สื่อนะแ
ค่ะค่ะ
ครับ
ต่ทีนี้แต่แต่นี้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เราไม่รู้ว่า เอ่อทางที่ภาครัฐเนี่ยเวลาเขาเสนอมาแล้วแต่เราเห็นเรื่องการใช้เงินนี่มันค่อนข้างเยอะนะ
ค่ะ
อืม
ห้าพันกว่าล้านนี่มากกว่าถ้าเกิดเน้นท่องเที่ยวอย่างเดียวนี่ผมว่ามากกว่างบประมาณของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยซ้ำนะ
อื
อืมใช่
ม
เอ่อ ไอ้ที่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 เห็นอยู่ตรงนี้นะแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าเพราะรายละเอียดเนี่ยคำว่าซอฟต์พาวเวอร์เป็นอะไรที่เราพูดจริงนะ ซอฟต์พาวเวอร์เป็นอะไรที่ไม่สามารถที่จะเคาะได้เลยอะว่าถูกหรือไม่ถูกอย่างไร
อืม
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 นะครับ
ครับ
ค่ะ
อืมครับก็คือว่า
เออ
ถ้าในมุมมองของคุณสุรวัตรเองเนี่ยในการที่จัดเนี่ยแน่นอนว่าถ้าจัดอ่ะแต่อาจจะไม่ได้ตรงวันปกติที่เราจัด เราก็ต้องอธิบายให้ให้ทางนักท่องเที่ยวเข้าใจได้ว่าเนี่ยเออมันเหมือนเป็นการว่าจริงๆแล้วเนี่ยในความหมายมันเป็นอะไรยังไงแต่ถ้าสมมติว่าจะจัดจริงๆมันจะต้องรู้ว่าในช่วงเวลาการจัดเนี่ยมันคือช่วงไหนยังไงเหมือนให้เขาเข้าใจในความหมายตรงนั้นถูกต้องไหมครับ
เอ่อความหมายผมคืออย่างนี้ฮะสมมติว่าเราเราคิดว่าในเดือนเดือนนี้เนี่ยเราจะมีการจัด ที่จุดจุดไหนบ้างอย่างเช่นสมมติว่าเราอยากให้อีสานเนี่ยมีการเอ่อในช่วงช่วงนั้นอาจจะอาจจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในภาคอีสานค่อนข้างเยอะเนาะ
อืม
แล้วก็เราก็อยากจะให้ทางอีสานเอ่อสมมติจะเป็นอุดรอย่างเงี้ย คุณจะไปจัดที่อุดรคุณไปจัดไม่เป็นอีเวนต์สักอย่างนึง เป็น festival ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าไปใช้คำว่าเป็นวันสงกรานต์ผมว่ามันมันจะเสียอรรถรสมากเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทั่วโลกเขารู้อยู่แล้วว่ามันวันสงกรานต์คือวันที่เท่าไหร่ แล้วเขาก็จะเตรียมตัวมาเที่ยวสงกรานต์เนี่ยซึ่งถือว่าเป็นวันจริงเนี่ยผมว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จะได้ได้ประโยชน์มากแต่ถ้าเกิดเราไปทำให้มันมีความรู้สึกว่าสงกรานต์มันเป็น มันไม่ใช่วันที่มัน ตรงวันชัดเจนแล้วเนี่ยผมว่ามันเสียดายนะ
อื
อ
เอื่อ
ม
ม
อย่างลอยกระทงเนี้ย ลอยเมื่อไหร่ก็ได้แต่ถามว่าถ้าเกิดเป็นวันลอยกระทงเนี่ยมันต้องมีคือคือทั้งหมดมันมี ผมมั่นใจอย่างหนึ่งว่าถึงแม้ว่าเราจะจัดยังไงก็ตามจะสงกรานต์ทั้งเดือนจะลอยกระทงทั้งเดือน ประชาชนไทยเองเนี่ย มันการขายท่องเที่ยวมันไม่ได้ขายที่งานนะ
อืม
มันขายที่ภาพขายที่ประเพณีขายระบบทั้งระบบเนาะ
อืม
อื
คุณ
ค่ะ
มครับ
คุณจะให้คนไทยเนี่ยไปเกิดความรู้สึกสงกรานต์ตลอดทั้งเดือนผมว่าเป็นไปไม่ได้
อืม
อืม
เราเราถามพวกเรากันเองเราก็มันไม่ใช่อ่ะสงกรานต์ทั้ง
เปียกกันทั้งเดือนนะครับ
ทั้งเดือน
เออสิบสิบสามไม่ว่างเดี๋ยวไปลอยสักยี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยค่ะเออหรือไปสาดทั้งยี่สิบห้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแบบนั้น
เออสงกรานต์ทั้งเดือน เออผมอาจจะนัดเออคุณน้อง
ค่ะ
เออสงกรานต์ปีนี้ไม่ว่างเรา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 ไปเล่นสงกรานต์กันวันที่ยี่สิบห้าไหมที่ไหนที่ไหนอะไรเงี้ยมันมันเออมัน
อะไรอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ฟังแล้วมัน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 ไม่ใช่อ่ะ
อ๋
ครับ
โอ้ย
อค่ะค่ะ
อืม
สงกรานต์เราต้องไป กลับไปไหว้ผู้ใหญ่เราโอ้ประเพณีเรามันลึกอะนะมันมัน
ค่ะ
ประเพณีมันลึกซึ้งมากกว่าที่เราเราจะไปเปลี่ยนเปลี่ยนวิถีมันครับผมแต่ถ้าเกิด
อืม ครับ
อืม
เฉพาะสิ่งที่ที่จับต้องได้อย่างเช่นเล่นน้ำไหว้พระ สวมชุดไทยสาดน้ำกันไปสาดน้ำกันมาอะไรพวกเนี้ยไอ้พวกนี้มันสร้างได้
อืม
นะฮะ
ครับ
สร้าง
อืม
เออ
วิถีสร้างวิถีนี่ไม่ง่ายนะ
อืมครับ
อืม
ครับนะฮะแต่นี่ถ้าในมองในมองในมุมของทางคุณสุรวัตรเองล่ะสมมติว่าถ้า
ครับ
ในการผลักดันต่างๆเนอะเพราะตอนนี้เนี่ยโหมโรงกันแล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะได้รับทราบแล้วว่าสงกรานต์เราจะได้รับการขึ้นทะเบียนหรือเปล่าเนี่ยผมว่าวันที่ห้าวันที่หกนี่แหละธันวาคมเนี่ยเดี๋ยวเขาจะน่าจะประกาศกันแล้วกลับมาถ้าผลออกมาเนี่ยมีจัด ประกาศใหญ่แน่ๆนะครับซึ่งถ้าสมมติว่าต้องแบบเป็นการจัดขึ้นมาจริงๆเลยนะอันนี้เอาถามไปในก้าวไปตรงตรงจุดนั้นเลยเมษาปีหน้าเลยมันจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นจากที่เราอาจจะไม่ได้ประกาศมาก่อนหน้านี้มากน้อยสักแค่ไหนได้ไหมฮะในคุณมุมมองคุณสุรวัฒน์มองไงฮะ
เอออย่างนี้ฮะ ไอการประกาศสงกรานต์เนี่ยให้มันยิ่งใหญ่แบบประเทศไทยแล้วก็ให้ให้ให้ทั้งโลกได้รู้จักเนี่ยผมว่าควรทำและผมก็มั่นใจว่า ทั่วโลกก็พอทราบอยู่แล้วว่าประเทศไทยเราค่อนข้างที่จะมีจุดแข็งเรื่องนี้เนาะ
อืม
ถึงแม้ว่าตอนนี้มีหลายๆประเทศก็คือคือพอดี พอดีปีที่ผ่านมาเนี่ยผมสงกรานต์ที่ที่เวียงจันทร์พอดีเลย
ค่ะ
อืม
อ่าไปผ่านที่เวียงจันทร์มาก็เห็นกันเขาเล่นน้ำกันอะไรกันเนาะแต่ว่าแน่นอนนะก็ยังไม่ ไม่ได้อย่างแบบอย่างบ้านเรานะฮะฉะนั้นผมก็ยังมองว่า เอ่อการประกาศว่าเหมือนกับเหมือนกับ เป็นของเราอย่างเงี้ยในความรู้สึกนะว่าถ้าสงกรานต์ต้องประเทศไทยอย่างเงี้ยผมเห็นด้วย
ครับ
อืม
ประกาศออกมาเห็นด้วยแต่ถ้าเกิดบอกว่าทั้งเดือนเนี่ย
อืม
เป็นวันสงกรานต์ทั้งเดือนผมกลับว่ากับเข้าใจว่าเดี๋ยวมันมันอาจจะถดมันอาจจะถอยอะนะสำหรับคนที่มันเข้าใจผิดนะโอ้สงกรานต์มีทั้งเดือนอย่างเงี้ยมันไม่ใช่
ครับ
แต่แต่เราจำลองเราคิดว่า
อืม
เอ้ยเราจำลองเพื่อเพื่อการบางการสำหรับนักท่องเที่ยวกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง อะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ
อาจจะช่วยกันคิดได้นะผมยังไม่ไม่ฟันธงนะว่าได้ดีหรือไม่ดีนะแต่ขออนุญาตว่า
อืม
เรื่องนี้ต้องมานั่งคุยกับภาคเอกชนด้วย
ครับ
ให้มานั่งคิดเพราะว่าเท่าที่ผมเห็นจากกรรมการของของซอฟต์พาวเวอร์ของ
อืม
อืม
รัฐบาลเนี่ย
ครับ
ภาคเอกชนมีไม่เยอะเลยส่วน
อ
อ๋
ใหญ่เป็นของภาครัฐ
ืม
อครับ
แล้วเป็นที่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยเป็น เป็นของกระทรวงทุกหลายๆกระทรวงรวมๆกันเนี่ยนะ
ค่ะ
อืม
ก็เกรงว่าเดี๋ยวทุกอย่างเนี่ยมันจะใช้เอ่อจะเกิดความรู้สึกว่ามัน ความเกรงใจบ้างอะไรบ้างนะแล้วเรา
อือหือ
ครับ
ทำสร้างอะไรขึ้นมาบางทีมัน เมื่อยกที่จะยกตัวอย่างก็คือเนี่ยกรุงเทพมหานครเราตอนนี้มันตกอันดับเก้าเนี่ย
อื
มันหล่นไป
อืม
ม
มันหล่นมันหล่นลงไปได้ไงถึงอันดับเก้า
ครับ
ค่ะ
คือคือคือการหล่นอันดับเนี่ยนะถ้าเกิดจากหนึ่งเนี่ยไปเป็นสองเป็นสามนี่ไม่แปลก
ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าคนอื่นเขาทำดีขึ้น
อืม
แต่ถ้าเกิดเราตกจากหนึ่งไปเก้าเนี่ยอันนี้ต้องย้อนกลับมาดูตัวเราเลยนะเราถอยอะไรไปบ้างแล้วก็คนอื่นเขาเพิ่มอะไรไปบ้าง
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับนะ
เอ๊ะหนึ่ง
อันตรายนะ
หมายถึงว่าลงมาจากอันดับหนึ่งเมืองที่เอ่อประเทศที่น่าท่องเที่ยวมากที่สุดจุดหมายปลายทางอันดับหนึ่งของโลกใช่ไหมคะมาเป็นอันดับที่เก้าใช่ไหมคะ
เมืองเมืองฮะเมืองเมือง ใช่ใช่ มาเป็นอันดับที่เก้า
อ๋
อื
ที่
อ
ม
มีข่าวมานะฮะอันนี้อย่างเงี้ยคือคือต้องมานั่งช่วยกันคิดอะว่าเฮ้ยเราเราไปมีปัญหาอะไรเพิ่ม
ครับ
หรือว่าคนไทยเรายิ้มน้อยลงบริการน้อยลง
อืม
นะบางทีมันไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวอย่างเดียวอะไร
อืม
ครับ ครับ นะฮะ
อืมค่ะ
ครับครับก็ก็ก็คือเรื่องเรื่องของท่องเที่ยวเนี่ยนะมัน
แต่
มันไม่คือคือมันไม่นิ่งอ่ะการท่องเที่ยวเนี่ยมันมันทำอยู่กับคนอยู่อยู่ที่พฤติกรรมคน
อืม ครับ
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างนะฮะว่าปัจจุบันนี้เนี่ย พฤติกรรมท่องเที่ยวที่เปลี่ยนไปเนี่ยเพราะว่าช่วงโควิดสามปีเนี่ยหลายคนเริ่มเข้าใจว่าความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญละ
อืม
เราเราสังเกตได้ว่าเดี๋ยวนี้ในเรื่องความปลอดภัยทุกคนสนใจหมดเลย
ค่ะ
โรคภัยไข้เจ็บ อาหารการกิน สุขอนามัยอะไรหลายอย่างเริ่มเริ่มเริ่มชีวิตเริ่มเปลี่ยนละฉะนั้นพฤติกรรมท่องเที่ยวเปลี่ยน แหล่งท่องเที่ยวสินค้าทางด้านการท่องเที่ยวก็จะเปลี่ยนไปด้วย
อื
ครับ อืมนะฮะ
มค่ะ
ครับครับ
แต่ว่าดูในในรายละเอียดนะ ที่ทางคณะกรรมการยุทธศาสตร์ ซอฟต์พาวเวอร์ ที่เขาเปิดเผยออกมาเนี่ยไม่แน่ใจว่าคุณสุรวัฒน์ได้เห็นไหมฮะ เขาบอกว่าอย่างการจัดที่วางกันเอาไว้นะ ที่บอกว่าจะอยู่ภายใต้การจัดงานสงกรานต์ตลอดหนึ่งเดือน มันก็จะครอบคลุมไปด้วย มหกรรมดนตรี มหกรรมด้านอาหาร มหกรรมด้านศิลปะ มหกรรมสายมูด้านวัฒนธรรม ที่จะล้อไปกับ World Water Festival สงกรานต์ Phenomenal นะฮะ ซึ่งจะกระจายไปทั้งอยุธยาเชียงใหม่ภูเก็ตขอนแก่นชลบุรีอะไรแบบนี้นะ อยู่ที่เราคุยกันเนี่ย เนี่ยเขาจะเป็นรายละเอียดประมาณนี้นะ
คือขออนุญาตนะคือ คือผมอาจจะอยู่ในวงท่องเที่ยวมานานเนาะ พอบอกว่ามี festival มี มีงานอะไรเนี่ยมันก็ไม่ไม่แปลกนะที่มีอาหารมีอะไรคือคือจุดที่เราเน้นมันเหมือนกันหมดเลย
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะผมกำลังจะบอกว่า การที่เน้นทุกจุดเหมือนเหมือนกันทั้งหมดเนี่ยผมก็ขาดอรรถรสเหมือนกันนะ
อื
ผมว่าอย่างอยุธยาตอนนี้เนี่ย
ม ครับ
บางครั้งเนี่ยเราอาจจะเป็นเน้นอะไรให้มากกว่านี้หน่อยก็ได้
อืม
ใช่ไหมอย่างอย่างหนังที่มาคือคืออย่างนี้ฮะ ทั้งคุณเตอร์ทั้งคุณคุณนงผมถาม
ค่ะ
อืม
คำหนึ่งอะพวกเราตอบกันเองก่อน
อืม ครับ
คำว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไร
นั่นแหละ อืม
พลังละมุน
ผมว่า
พลังนุ่มนิ่ม
ไอ้นั่นคือไอ้นั่นคือไอ้นั่นไอ้นั่นคือภาษาไอ้นั่นคือภาษาแต่คือ
เออ
<laughs>
ทำทำจนกับความมันไม่ได้แล้วก็
อืม
เอ่อที่ที่ผมพูดเรื่องนี้เพราะว่า
อืม
ผมอยู่อยู่คณะกรรมการของวุฒิสภาสองคณะนะ
ครับ
ค่ะ
คุยเรื่องนี้คุยกันมาหลายที่เรื่องคุยกันไม่ใช่เข้าใจเลยว่าสรุปแล้วมันคืออะไร
อืม ครับ
ถูกไหมเราเราที่เราบอกว่าเออที่ผมเห็นจากข้อมูลบอกว่า
ค่ะ
เอามวยไทยเอาไปเลยห้าร้อยล้าน
อืม
อืม
เฮ้ยเป็นมวยไทยห้าร้อยล้านมันเอาไปทำอะไรห้าร้อยล้าน
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมมันมันมันต้องมันต้องมันต้องมันมันมันไม่ง่ายนะอันนี้ไม่โทษใครนะแล้วก็
อืม
ก็ไม่โทษว่าเอ่อคนที่ประชุมคนที่พูดแล้วให้ข้อมูลถูกหรือผิดนี่ผมไม่แน่ใจผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะฮะเอ่ออันนี้จะเป็นเรื่องใหม่ที่หลายคนไม่เคยไม่ไม่เคยได้ยินแต่เป็นเรื่องจริง
ค่ะ
อืม
เมื่อปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ก็ถอยจากนี้ไปประมาณสามสิบปีนะ
ครับ
เอ่อคนจีนเนี่ยไม่เคยเที่ยวต่างประเทศเลย
ค่ะอืม
อืม
คนจีนไม่เคยเที่ยวต่างประเทศแล้วไม่รู้จักประเทศไทยด้วยซ้ำไปไม่รู้ว่า ข้างนอกเป็นยังไงด้วยซ้ำไปคนจีนนะผมพูดถึงคนจีนนะ
ค่ะ
อืม
แต่คนจีนรู้จักประเทศไทยเพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ
เพราะ รายการเอ่อรายการเอ่อวาไรตี้ของ บริษัท ซี พี ที่ประเทศจีน
อื
ชื่อว่าเอ่อเซินไทจงยี่
ม
ไม่มีอะไรนะก็คือมีแค่พิธีกรออกมาแนะนำว่าเนี่ยแหล่งท่องเที่ยวประเทศไทยมีนี่มีนี่ก็ถ่ายให้ดู แล้วพอดีช่วงนั้นพอดีผมเพิ่งเป็นมัคคุเทศก์นะเป็นไกด์อะพาพา
อืม
ค่ะ
พาท่องเที่ยวจีน คนจีนที่มาทุกคนรู้จัก เจิ้นต้าจงยี่หมดเลย
อืม ค่ะ
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเจิ้นต้าจงยี่แนะนำเขามีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คำว่าเจิ้นต้าก็คือเจียไตบริษัท
อืม อืม
ซี พี
ค่ะ
อืม
มันเป็นรายการที่บริษัท
อืม
ซี พี เขาไปทำไปทำคือคือบริษัท ซี พี ผลิตยาที่ที่จีนเนาะเขาก็เลยจับมือกับ
อืม
ซี ซี ที วี ฉะนั้นเนี่ยช่องที่สำคัญที่สุดเลยเพราะว่าซี
อืม
พี เขาไปจับมือกับ ซี ซี ที วี ของจีนซึ่งเป็นช่องเอ่อช่องเดียวของจีนนะแล้วก็ไปทำรายการนี้ทำให้คนจีนรู้จักประเทศไทยในฐานะที่ เอ่อภาพรวมๆมีคำว่า ซี พี อยู่แต่ว่าเขาเริ่มรู้แล้วว่าประเทศไทยมีนู่นมีนี่มีนั่นทั้งทั้งที่
อืม
อืม
คนจีนแทบจะไม่รู้จักประเทศไทยเลย
ค่ะอ๋อ
อืม ครับนะ
ในในยกตัวอย่างนี้ยกตัวอย่างว่าไอ้นี่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ผมเข้าใจว่า
ค่ะ
ซี พี ก็ไม่ได้ตั้งใจนะ
อืม
แต่ว่ามันมันได้ประโยชน์มากแล้วก็ชัดเจนมากครับ
ครับ
อืม ค่ะเอ่อ
อืม
คุณสุรัตน์มีอีกประเด็นหนึ่ง อ่า เรื่องของ
ครับ
เอ่อ รัฐบาลเราตอนนี้ก็ชูเรื่อง ซอฟต์พาวเวอร์ นะคะ แล้วก็ตั้งงบประมาณว่าประมาณสัก ห้าพัน กว่าล้านห้าพันหนึ่งร้อย
อืม หนึ่งร้อยล้านใช่ครับ
กว่าล้านใช่ ทีนี้ใน ห้าพัน กว่าล้านเนี่ยเขาบอกว่าจะมีพันล้านเนี่ยจะเอาไว้ใช้จัดงานอีเวนต์
อืม
มีเป็นหมื่นหมื่นงานเลยในปีหน้า
โอ้โห ใช่
ทั้งตลอด สามร้อยหกสิบห้า วันเนี่ยนะ อันนี้คือมันจะเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์ได้ในมุมแง่มุมยังไงบ้างคะ คือมาถูกทางไหมคุณสุวัฒน์มองยังไงคะ
มันอย่างนี้ฮะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเราเข้าใจบริบท สิ่งที่เราสร้างแล้วก็มันสร้างความประทับใจได้ และที่สำคัญที่สุดคือความทรงจำ
ค่ะอืม
ถ้าทำได้มันก็มันก็คุ้มกับการงานที่จัดเพราะว่าถ้าเกิดนักท่องเที่ยวมาเยอะแล้วก็
อืม
แล้วก็มาใช้จ่ายเยอะมันก็คุ้มนะอันนี้เราตรงไปตรงมานะ
อืม
ค่ะค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเรายังไม่เข้าใจบริบทคำว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรผมผมผมยกตัวอย่างนะ
ซอฟต์พาวเวอร์อืม ค่ะ
ในอดีตเรากำลังพูดถึงโอท็อป
อืม
ทุกทุกที่พูดถึงโอท็อปหมดเลย
โอท็อปอืม
แล้วจริงๆแล้วสินค้าที่ออกมานี่มันขายได้ขายไม่ได้ไม่รู้แต่ว่าต้องบอกว่าฉันต้องสร้างโอท็อป
อืม
คือกลัวสิ่งที่กลัวที่สุดก็คือพอเราชี้ไปอย่างนี้ ภาคราชการทุกคนต้องไปสร้างตัวนี้ออกมาหมดเนี่ยผม
อ
อืม
ผมว่ามันก็
ืม
บางทีมันบางอย่างมันก็เสียหายไปโดยใช่เหตุนะเพราะ
ครับ
โอ้
ว่าแต่ละจังหวัด เอ่อทุกๆจุดเนี่ยมันไม่เหมือนกันเรากำลัง
ค่ะ
อืม
เอ่อการท่องเที่ยวที่ดีที่สุดเนี่ย คือการท่องเที่ยวที่ต้องกระจายรายได้ให้มากที่สุด
อืมค่ะ
อืม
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 ไอ้นี่อันนี้เราต้องย้ำตรงนี้ก่อนว่าต้องทุกคนต้องเข้าใจนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งท้องถิ่นต้องได้ประโยชน์
ครับ
ค่ะ อืม
อืม
ไม่นั้นกลายเป็นว่าที่ไหนจะจัดงานไอ้ร้านใหญ่ๆโตๆนี่ไปจองจองที่เรียบร้อยหมดแล้วอย่างนั้นผม
อืม
อืม
ถามว่าท้องถิ่นจะได้ประโยชน์แค่ไหน
อ่า
อืม
คุณก็ต้องกำหนดเลยอย่างอย่างเช่น
ใช่ไหม
สมมติว่าอ่างานทุกทุกงาน
ค่ะ
ให้ให้ข้างนอกมาได้เจ็ดสิบได้สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม
ต้องเป็นท้องถิ่นอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
อืม
แล้ว
อืม
ให้ข้างนอกเนี่ยไปไปปรับปรุงท้องถิ่นให้ดีขึ้นอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
คือคือมันจะทำให้ท้องถิ่นมาพัฒนาตัวเองไปเรื่อย
อืม
อืม
ไม่ฉะนั้นนะกลายเป็นว่าเดี๋ยวก็จับไปจับมานี่ทุกงานนี่มาแต่เจ้าใหญ่ๆหมด ก็
อืม
แล้วก็เหมือนเหมือนกันหมด
เดินสาย
เออนะ
ถูกฮะและแน่นอนนะมันต้องไปแนวนี้อยู่แล้ว
เออ ค่ะ
ครับนะฮะ
อืม